การดำเนินงานของสภานักเรียนภายใต้โครงสร้างการแบ่งแยกอำนาจตามแนวคิดบารอนเดอะ มองเตสกีเออ การ
ที่มาและความสำคัญ พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ เห็นความสำคัญของการจัดการศึกษา จึงบัญญัติหลักการไว้ในหมวด หนึ่ง มาตรา เจ็ด โดยระบุว่าในกระบวนการเรียนรู้ต้องมุ่งปลูกฝังจิตสำนึกที่ถูกต้องเกี่ยวกับการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข รู้จักรักษาและส่งเสริมสิทธิ หน้าที่ เสรีภาพ ตามคู่มือสภานักเรียน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การพัฒนาผู้เรียนโดยส่งเสริมกิจกรรมสภานักเรียน เป็นกิจกรรมหนึ่งที่สามารถตอบสนองการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย เพื่อเสริมสร้างความตระหนักและความสำคัญในความเป็นชาติไทย ผู้ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ร่วมกิจกรรม มีการส่งเสริมกิจกรรมการเลือกตั้ง รวมถึงเป็นกลไกสำคัญในการฝึกให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข การดำเนินกิจกรรมของคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม ช่วงก่อนปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขาดโครงสร้างและระเบียบว่าด้วยสภานักเรียน ส่งผลให้ไม่มีขอบเขตการดำเนินงานที่ชัดเจน ส่งผลให้กระบวนการทำงานของสภานักเรียนไม่ส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตย ต่อมาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคมได้ประกาศใช้ระเบียบโรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคม ว่าด้วยสภานักเรียนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อให้การดำเนินงานกิจกรรมสภานักเรียนของโรงเรียนเป็นไปตามแนวทางที่สำนักงานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด และสอดคล้องกับรูปแบบการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข โดยกำหนดที่มาโครงสร้างวิธีการดำเนินงาน และหน้าที่ของคณะกรรมการสภานักเรียน ซึ่งใช้แนวคิดการแบ่งแยกอำนาจตามแนวคิดบารอนเดอร์ มองเตสกิเออร์ ดังนั้นคณะผู้จัดทำจึงนำเสนอเรื่องการดำเนินงานของสภานักเรียน ภายใต้โครงสร้างการแบ่งแยกอำนาจตามแนวคิดบารอนเดอร์ มองเตสกิเออร์
หนึ่ง ศึกษาแนวคิดและเอกสารที่เกี่ยวข้อง ศึกษาแนวคิดการแบ่งแยกอำนาจของประเทศไทย และโครงการการดำเนินงานของโรงเรียนอื่นๆ สอง อภิปรายร่วมกันและสรุปสร้างองค์ความรู้ ประชุมคณะกรรมการสภานักเรียนเรื่องระเบียบโรงเรียนว่าด้วยคณะกรรมการสภานักเรียน สาม กำหนดโครงสร้างคณะกรรมการสภานักเรียนตามแนวคิดของบารอนเดอร์ มองเตสกิเออร์ แบ่งอำนาจเป็น สาม อำนาจได้แก่ นิติบัญญัติ บริหารและตุลาการ สี่ ทดลองใช้โครงสร้าง ทดลองการดำเนินการตามโครงสร้างบันทึกผลการดำเนินงาน และสะท้อนผลการดำเนินการเป็นระยะ ห้า นำเสนอรายงาน สรุปรายงานผลการดำเนินงานของคณะกรรมการสภานักเรียนในหนึ่งภาคเรียน
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธิดารัตน์บุญทอง ประธานคณะกรรมการสภานักเรียน ขอเปิดการประชุมสะท้อนผลการดำเนินงานคณะกรรมการสภานักเรียน โรงเรียนน้ำร้อนวิทยาคมปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวข้อการดำเนินงาน เก้าสิบ วันของสภานักเรียนตามโครงสร้าง ภายใต้โครงสร้างการแบ่งแยกอำนาจตามแนวคิดบารอนเดอร์ มองเตสกิเออร์ มาเริ่มที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์เป็นฝ่ายแรกนะคะ
ฝ่ายประชาสัมพันธ์นะคะ หน้าที่รับผิดชอบก็คือนำนักเรียนทำกิจกรรมหน้า เสาธงค่ะ แล้วก็เอ่อมีการรับผิดชอบในการนำสวดมนต์ทุกวันศุกร์นะคะ ปัญหาที่พบก็คือไฟดับค่อนข้างบ่อยค่ะ แล้วก็เครื่องเสียงแตก แล้วก็เครื่องเสียงดังไม่ทั่วถึงค่ะ แล้วก็เอ่อมีการใช้ถ่านเยอะนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นปัญหาที่พบประจำเลยค่ะ แนวทางการแก้ปัญหาของฝ่ายเรานะคะ ก็จะเป็นเอ่อการแจ้งที่ปรึกษาสภาค่ะ เพื่อให้ช่วยแก้ไขปัญหา แล้วก็มีข้อเสนอแนะอยากจะเสนอนิดนึงก็คือ อยากให้มีการจัดเตรียมอุปกรณ์สำรองค่ะ ก็คือจะได้แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะดิฉันเป็นตัวแทนฝ่ายวิชาการค่ะ มีหน้าที่จัดการเอกสารที่ครูได้มอบหมายเพื่อประสานไปยังฝ่ายต่างๆค่ะ ปัญหาที่พบนะคะทำงานได้ไม่เต็มที่ค่ะ มีฝ่ายอื่นมาทำหน้าที่แทนค่ะ ดิฉันจึงมีข้อเสนอแนะอย่างนี้นะคะ อยากให้มีการจัดหน้าที่ความรับผิดชอบภายในฝ่ายให้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ผลลัพธ์และความเปลี่ยนแปลงจากการสังเกตพฤติกรรมและการสะท้อนผลอย่างเป็นระยะได้แก่ระยะ สิบห้า วัน หรือ สอง สัปดาห์ระยะ สามสิบ วัน หรือระยะ หนึ่ง เดือน และระยะ เก้าสิบ วัน หรือ หนึ่ง ไตรมาส พบว่านักเรียนมีการทำงานที่สอดคล้องกับโครงสร้างการแบ่งแยกอำนาจตามแนวคิดบารอนเดอะมองเตสกิเออร์โดยมีความรู้และมีความเข้าใจในโครงสร้างการดำเนินงานของตนโดยสามารถเชื่อมโยงความรู้ความเข้าใจในการดำเนินงานสภานักเรียนเข้ากับโครงการการแบ่งแยกอำนาจในระดับประเทศซึ่งสะท้อนถึงความสามารถตอบสนองการส่งเสริมความเป็นประชาธิปไตยเพื่อเสริมสร้างความตระหนักและความสำนึกในความเป็นชาติไทยตลอดกระบวนการทำงานมิใช่เพียงแค่ช่วงการเลือกตั้งเท่านั้นบทเรียนการนำโครงสร้างระดับประเทศมาจำลองเป็นโครงสร้างนักเรียนเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิบัติส่งผลให้นักเรียนมีความรู้ความเข้าใจต่อสถานการณ์ทางการเมืองมากยิ่งขึ้นสะท้อนถึงความรู้ความเข้าใจในระบอบประชาธิปไตยและการมีส่วนร่วมเชิงสร้างสรรค์ในสังคมข้อเสนอแนะจากการสังเกตพฤติกรรมพบว่านักเรียนที่ดำรงตำแหน่งต่างกันจะได้รับประสบการณ์ที่แตกต่างกันทำให้นักเรียนกลุ่มบริหารซึ่งดูแลงานในภาพรวมมีความเข้าใจในโครงสร้างมากกว่านักเรียนกลุ่มฝ่ายงานดังนั้นควรให้มีการสะท้อนผลการทำงานโดยให้ผู้ดำเนินงานเล่าถึงการปฏิบัติหน้าที่และประธานคณะกรรมการสภานักเรียนเป็นผู้สรุปการประชุมให้ทุกคนได้รับทราบการดำเนินงานของแต่ละฝ่ายการต่อยอดและขยายผลรูปแบบการดำเนินงานของคณะกรรมการสภานักเรียนมีผลต่อนักเรียนในวงจำกัดกล่าวคือเฉพาะกลุ่มที่เป็นคณะกรรมการสภานักเรียนดังนั้นการต่อยอดในอนาคตคือการขยายหรือสร้างกลุ่มนักเรียนเช่นกลุ่มจิตอาสากลุ่มพยาบาลน้อยขึ้นมาทำงานร่วมกับคณะกรรมการสภานักเรียนภายใต้โครงสร้างการแบ่งแยกอำนาจตามแนวคิดบารอนเดอะมองเตสกิเออร์